ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พบกันในวันนี้พบกับความตื่นเต้นนะครับ แปลกกว่าทุกวันทำไมผมจึงพูดเช่นนี้ครับเหตุผลก็คือหลังจากที่ใช้หลักสูตรมาระยะหนึ่งแล้วก็ค้นพบว่าตอนนี้
องค์กรทำงานงาน
ระบบของเราง่ายขึ้นมากๆครับกระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็พูดกันง่ายๆก็คือเรามีส่วน องค์ประกอบ3องค์ประกอบที่เราอยู่ด้วยกันครับนั่นก็คือเรื่องของ สมาชิกนะครับในกลุ่ม LINE ของ News Banseefa สำหรับกลุ่ม LINE News บ้านสีฟ้าก็การอุดมการณ์ที่จะสร้างชีวิตและครอบครัวให้ดีขึ้นตอนนี้ก็เข้ามากันเยอะแยะมากมายจะสังเกตทางกลุ่ม
มีอุดมการณ์เดียว
LINE ของเราทั้ง2กลุ่มก็มีคนทยอยเข้ามาเรื่อยๆรวมถึงจำนวนสมาชิกที่อยู่ภายใต้รหัสของคุณตอนนี้เป็นส่วนของที่เราเรียกว่าการอยู่ร่วมกันด้วยกระบวนการ5หลักสูตรแล้วก็เราก็จะเรียกกันสร้างพลังบวกรวมไปถึงมีวิธีการที่จะทำเข้าใจว่าถ้าเขาตระหนักเนี่ยเขาจะเข้ามาเลยมันไม่แน่นอนเลยสำหรับตอนนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆมันทำให้งานต่างๆสั่นคลอนหมดแต่จะบอกว่าที่นี่นะครับวางแผนดีไปเป็นชัยเกินครึ่งเลยครับเรายังไม่ค้นพบว่าการทำงานในระบบของเรามีใครตกงานหรือมีใครไม่มีรายได้ในแต่ละเดือนในแต่ละ2เดือนอะไรเงี้ยนะครับไม่มีนะครับ
องค์กรที่สองของเรา วิธี การ นะครับง่ายๆนะ ก็งานต่างๆ ออก
ไปถึงองค์กรที่3ครับซึ่งคนเรานั้นต้องมีแบรนด์ครับโอ้โหตอนนี้เล่นไลน์เล่นแชทเล่น TikTok เล่น Facebook เล่นอะไรแต่ครอบครัวเราหรือตัวเราสมาชิกของเราในครอบครัวทุกคน
เราเองแต่นะครับ มีรายได้ปุ๊บซื้อ
ต้องมีแบรนด์ครับไม่อะไรต่อมีอะไรไปรับประทานไปใช้ไปกินโอ้โหไป ห้องน้ำก็มีผลิตภัณฑ์ไปห้องนอนก็มีผลิตภัณฑ์ไปบริเวณห้องครัวก็ต้องมีผลิตภัณฑ์อยู่ลานบ้านกลางบ้านนะครับอยู่ในออฟฟิศอยู่ในที่ทำงานอยู่ตามถนนหนทางอยู่ในรถยนต์รวมไปถึงอยู่ในสถานที่เกษตรกรเกษตรกรรมอะไรก็แล้วแต่ทุกชนชั้นอาชีพล้วนแล้วแต่ต้องใช้สินค้าสิ้นเปลืองที่เราเรียกว่าสินค้าเพื่อการอุปโภคบริโภคทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้น หากเรามีความคิดนะครับที่บอกว่าเราต้องใช้แบรนด์เราโทษทีเราต้องใช้ผลิตภัณฑ์เราต้องมีแบรนด์ถ้าคิดได้อย่างนี้ทุกอย่างมันก็ไปได้สวยเพราะฉะนั้นคนเราเวลาทำงานอะไรก็แล้วแต่แล้วต้องหอบเงินไปซื้อสินค้าจากแบรนด์อื่นมาใช้ก็ถือว่าเราขาดกระบวนการคิดตรงนี้ไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราจับ3องค์กร จับ3องค์กรเข้ามาอยู่ด้วยกันทำให้เรามีงานมีเงินนะครับอันที่หนึ่งก็คือคนที่อยากจะปลดหนี้คนที่อยากจะมีรายได้คนที่อยากจะมีงานมีเงินเข้ามารวมตัวกันสิครับเข้ามารวมตัวเหอะนะอันนี้อยากจะบอกเลยว่าเข้ามารวมตัวกันเถอะนะครับนะเข้ามารวมตัวอย่าอายนะครับเข้ามารวมตัวนะครับอย่าเขินเปรียบเหมือนผู้นำคนตามมาก็เปรียบเหมือนผู้ตามและในที่สุดเราก็เรียนรู้ร่วมกันเราเท่ากันอันนี้คือในกลุ่มของเรานะครับเมื่อมีกลุ่มแล้วอย่ามาเดินตามกันแบบสเปซสปะเลยอยากร่ำอยากรวยมีมาโฟกัสกันเลยนำวิธีการทำงานที่ง่ายๆนะครับเรามาสร้างแฟรนไชส์เรามาสร้างแฟรนไชส์เรามาสร้างแฟรนไชส์อะไรกันอย่างเงี้ยนะครับนี่สำหรับการบอกแล้วก็พูดคุยกับทุกท่านครับแล้วก็หลังจากนั้นโอ้โห
มีคนเข้ามาก่อนก็
มันรวมตัวกันมามีวิธีการทำแต่ไม่มีแบรนด์กินอยู่ใช้ก็ไม่รู้ทำงานทำเงินแล้วก็เอาเงินเอางานอะไปซื้อสินค้าเพื่อการอุปโภคบริโภคเข้ามาผมก็เห็นว่ามันไม่ถูกต้องละเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเลือกแบรนด์เรามี3องค์กรเรามีแบรนด์คลิปฟรีนเรามีวิธีการทำสร้างแฟรนไชส์5หลักสูตรแล้วเราก็มีวิธีการอยู่ร่วมกันเราทำแบบนี้เราจะอยู่บนถนนเศรษฐีด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เข้ามานะครับอยากให้เข้ามาโอ้โหอย่าคิดยากอย่าคิดมากแล้วก็ยิ่งคุณเป็นสมาชิกเก่าอยู่แล้วต้องมาเรียนรู้วิธีใหม่เดินทางทุกวัน ต้องทำทุกวันเพื่อที่อีก 2-3 วันก็จะมียอดกลุ่มบริโภคประมาณวันที่ 11 ก็มีรายได้เกิดขึ้น 23 ก็มีรายได้เกิดขึ้น 27 ก็มีรายได้เกิดขึ้นโอ้โหแฟร์ๆนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานนี้สะดวกสบายมีช่องทางทุกช่องทางไม่ต้องมีอยู่ในระบบดิจิตอลทุกอย่างมีระบบการกินการอยู่กับแบรนด์ที่มีระบบการบริการให้ตลอดเวลานะครับรักวิธีไหนชอบวิธีไหนที่นี่มีทุกวิธีครับเพราะฉะนั้น